ตกใจเลยนะครับต้นมะม่วงที่ปลูกไว้ข้างบ้านครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับลักษณะนี้นะครับเหมือนมีด้วงมีอะไรมาเจาะนะครับ พอเอา มีด มาขูดเปลือกออกก็จะ อย่างนี้นะครับโดน กัดกินรอบเลยนะครับ รอบต้นขึ้นมาลักษณะนี้ นะครับ จะรอดหรือเปล่าครับแบบนี้นะครับ รอบโต้นเลยโอ้โหดูทีครับ ขูดออกไปก็จะ แหว่งเนื้อโดนกัดลักษณะนี้ เป็นไงครับท่านผู้รู้ทั้งหลายโรคนี้เป็นโรคอะไรและแก้ไขยังไง ฝาก ด้วยนะครับเหมือนกับเป็นรอย กินแบบด้วงนะครับเหมือนด้วงเหมือนหนอนลักษณะนี้นะครับแต่ไม่เห็นตัวนะครับ ฝากขอความรู้ด้วยนะครับ นี่คือต้นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับที่ปลูกไว้จากกิ่งตอนนะครับ ต้นก็กำลังจะโตครับ ปลูกได้สองปีกว่าแล้วนะครับ เรามาเจอลักษณะนี้จะรอดไหมครับแก้ไขยังไงครับ ฝากขอความรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ